มาแล้วสวัสดีนะสวัสดีนะกันนี่นะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับที่รักทุกท่านนะครับ เพื่อนช่างทุกคนเลยนะครับ วันนี้ครับผมมีบอร์ด mini bluetooth นะครับนี่ไม่ใช่เป็นบลูทูธเฉยๆนะครับ อันนี้จะเป็นบลูทูธแล้วก็ เอ็ม พี สาม ด้วยนะครับนี่เล่น ยู เอส บี ได้ เอส ดี card ได้ตัวนี้มารุ่นใหม่เลย ตัวนี้เป็นรุ่นของปี สองพันยี่สิบเอ็ดอ่านี่ครับ มาดูเลยนะครับตัวนี้นะครับ ตะทำทำทำตะทำทำทำอ่ะนี่อ่ะมีอะไรอีก มีรีโมทแน่นแน่ มีรีโมทมาอีก อ่า อ่า เดี๋ยวมาดู อ่ะ วิธีการต่อ อ่ะ แล้วก็วิธี อ่าสำหรับตัวนี้นะครับ เราก็ต่อกันไว้เลยนะครับ ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า มาดูกันว่ามีอะไรบ้างครับบอร์ดตัวนี้นะครับผม อ่า ตัวนี้นะครับ ก็จะมี อ่า อ่า พอร์ต ยู เอส บี นะครับ นี่ แฟลชไดรฟ์เอาไว้เล่นกับ อ่า ยู เอส บี นะครับ เนี่ยอ่า memory card ได้นะครับ อ่า micro เอส ดี นะครับ เนี่ย ตัวนี้ก็เป็น อ่า ตัวไฟเลี้ยงนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวชาร์จนะ อ่า ไม่ ตัวนี้ใช้แบตเตอรี่ได้นะครับ ก็ใช้ เวลาแบตเตอรี่ครับ ต่อเข้าตัวนี้ แต่จุดนี้ไม่ใช่เป็น วงจรชาร์จนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ อย่าเอาแบตเตอรี่ลิเธียมมาต่อนะครับ แล้วก็ชาร์จตรงนี้ไม่ได้นะครับ ไม่เอานะครับ เดี๋ยวบุ้มบั้มนะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นพอร์ต audio นะครับ สามารถออกจากตัวนี้ได้อีกนะครับ นี่เป็นแบบ audio ดิจิตอลนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับเป็น อ่าสำหรับ reset นะครับ ตัวนี้ปุ่ม reset นะครับ reset ค่านะครับ เอาไปต่อสวิตช์กดติดปล่อยดับก็ได้นะครับ ตัวนี้ แอล ดี อาร์ สำหรับรับนะครับ อ่า ตัวนี้จะ รับอินฟราเรดนะครับ รับสัญญาณอินฟราเรดนะครับ อ่า ตัวนี้ก็ เป็นเสียงออกนะครับ นี่เป็นเสียงออก ตัวนี้เสียงออกนะ ไม่ใช่ เอ ยู เอ็กซ์ เข้านะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ สำหรับต่อลำโพงนะครับ นี่ อันนี้ผมต่อไว้ลูกนึงนะครับ นี่ นี่ครับ มีลูกซ้ายลูกขวา นี่ครับ เป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ เรามาดูนะครับ มีรีโมทด้วยนะ ตัวนี้นะครับ ปุ๊บ อ่า อ่า นี่ครับ เป็นรีโมทนะครับ อ่าเปิดเสียงปั๊บ โอ้โห นี่ครับ อ่ากำลังขับสามวัตต์ครับผม อันนี้นะ เป็นกำลังขับสามวัตต์นะครับ นี่ครับ เสียงดีนะครับ นี่ครับเลื่อนเพลง เลื่อนเพลง เพลงจบ เพลงจบ อ่า นี่เห็นไหมครับโอ้โห เพลงนี้เบ็ดแน่นดีนะครับ จึงนี่เดี๋ยว stop ก่อน นี่เพลงนี้ครับ โอ้โหเห็นไหมครับ สามวัตต์ครับผม นี่ แจ๋วเลยครับ ต่อลำโพงได้สองลูกนะครับ โอเค อ่าดูใกล้ๆครับ โอ้โห นี่ดูใกล้ๆเลยครับผม โอเคสำหรับท่านที่ชื่นชอบนะครับหรือจะนำไปลองนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างวิดีโอนี้นะครับผมครับ ไปกดสั่งซื้อกันได้เลยครับผมหรือติดต่อมาทาง LINE นะครับ อ่าติดต่อมาทาง LINE เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ครับผมครับสวัสดีครับพี่ป้าน้าอาทุกท่านครับลากันไปต่อครับกับเว็บไซต์ weenatech ดอท คอม ครับผมบ๊ายบาย